มพุทธบริษัททุกคน วันนี้หลวงพ่อเดินไปแจกข้าวสารที่ชายแดนเขมรที่ตะเข็บชายแดน จากชายแดนนั้นไปเขตเขมรก็สามกิโล ก็ไปเจอครอบครัวหนึ่ง อดข้าวสี่วัน ไม่มีข้าวหุงต้ม เสร็จแล้วก็ หลวงพ่อบังเอิญเอาข้าวสารไปแจก แล้วเขาก็ไปขุดมันมากิน แล้วก็ได้มันมาก็แบ่งให้หลวงพ่อครึ่งหนึ่ง ที่เอามาพูดในที่นี้หมายความว่าขนาดคนหาเช้ากินค่ำ แล้วก็อดข้าวไม่มีข้าวสารหุงข้าว ขุดมันกินอย่างเดียว แล้ววันนี้หลวงพ่อไปแจกทาน แล้วก็เลยแบ่ง แบ่งมันให้หลวงพ่อเอาข้าวมันอยู่ที่ไหนเนี่ยงนจบสั้นเนาะจำนวนเอามันเอามันมาอ๋อนี่ วางตัวนี้ อันนี้คือมันของคนจนที่เอ่อเขาถวายมาเอาเทใส่จานนี้ เนี่ย เอาละ อันนี้คืออาหารที่คนจนที่ไปขุดมันมาต้มกินประทังชีวิตไปวันวันหนึ่งอดข้าวไปสี่วัน แล้ววันนี้ ได้มันนี่มาเพื่อที่จะต้มกินเอง พอหลวงพ่อไปแจกข้าวสารเขาก็เลยแบ่งมาให้หลวงพ่ออีกจานหนึ่ง อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกคนในบ้านเมืองของเรามีคนที่ตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากพอดีหลวงพ่อมีลูกศิษย์หลายคน รวมกันบริจาคข้าวสารให้หลวงพ่อ งวดแรกนี้หลวงพ่อได้รับบริจาคข้าวสารทั้งหมด ห้าตันสามร้อยกิโล แล้วก็แจกไปประมาณหนึ่งตันกว่าแล้ว แล้ววันหลังก็จะแจกจากอำเภอบ้านกรวดไปจนถึงจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าไปตามจะเข็บชายแดน ซึ่งไปเห็นคนทุกข์ยากลำบากจริงๆทีนี้บ้านเราหลวงพ่อถึงบอกว่าอย่ากินทิ้งกินขว้างแล้วใครรู้บ้างนี่คือมันอะไร ปองรอเนี่ย ฮะ
เอาของซ้อน
อะปองซอย
จ้า
ไอ้เกิดจะใส่กูข้างในบ่
ต้องอะไรต้องอะไรอะไรจ้า
ปองอะไรแหละอ้วนนั่นเนี่ยเนี่ยได้ชิงชันนั่นเนี่ยต้องปอกนะแน่บ่
ต้องอะไร ก็นักได้นะ
บอกเอาน้องลุงเอาไปไปปอกให้หลวงพ่อฉันดูที่มัน เป็นอาหารเป็นข้าวของคนจนเป็นอย่างนี้อ่ะ อาอายุเก้าสิบสองปี ลูกหลวงพ่อทุกคนที่ทำบุญข้าวสารมาหลวงพ่อก็เดินแจกบ้านละสี่ห้าถุงสามถุง แล้ววันเมื่อวานนี้หลวงพ่อไปสวดมนต์ที่นครพนมได้ปัจจัยมาสองหมื่นก็กะว่าจะทำทานให้หมดแล้วก็กลับวัด แล้วให้ตาโชคดีนะ แล้วให้ตาอายุมั่นขวัญยืน กินยาอะไรอายุถึงเก้าสิบสองปีอ่ะ ยังแข็งแรง
อยากหักไหม
หากไม่มียาอะไร
เออต้น เอาต้นตูมต้นแอ กันหุ่งแดงเอาไอ้ต้นน้ำคม
เหรอต้มกินทุกวันบ่
เออ ไม่ใช่จน จนนู้นจะได้กิน
แล้วว่าทำไมได้บ้านห้องใหญ่จัง
เหรอ
บ้านทำไมห้องใหญ่จัง
โอ้อันนี้เจ้านายเขาเฮ็ดให้นายอำเภอ
นายอำเภอมาทำให้
เออ
โอ้บุญนะโชคดีนะ
ครับ
ดูแลสุขภาพตัวเองบ้า
จะได้พูดแบบนั้นจะเอาเอง ลูกตาทอดเองเด้อ
อะไร
นี่น้ำมีเป็นตึงกองไป
จ้ะ ไม่ได้พูด
เจ๊น้องมีบ้านอยู่
จ้ะแม่อีส้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาลูกมา
โมเรานี่ไหนบ้านเรียนใหญ่นะหลวงตาหลวงตาชอบมาเป็นเดือนน่ะ
มาโพสเรื่องประมาณนี้
ตา
ว่าแม่ตา
ตาหนุด
เออ
เราจุงเจ้า ย่อมเลยต้ม นี่อ้อยเนยจุงเจ้านี่ เดี๋ยวยมก็ตโมตโม เดี๋ยวก็เราจะมือก้าวในลูกตา
อ่ามีทมไหมแบ่งคนเจ้าเราเนอะก็
จ้า
แล้วก็อ่าไปไปดูร้านไปเจิมร้าน
นี่
พอยายอายุเท่าใดแล้ว
กราบหลวงตาก่อน
เดี๋ยวเอาข้าวสารก่อนเราค่อยกลับมาส่งต่อ
เอาไว้ตรงนี้เราก่อน
เดี๋ยวแล้วอวยรถ
โอ้ยรถก่อน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละไม่เป็นไรบ้า
กราบกราบตาก่อนกราบหลวงตา
มากราบเต้มา ทำแม่หรือเลี้ยว
เลี้ยว
พูด
ลองฟังนะ
แม่นทะลองเต้เกิดมันลือนะ
ลอง
เออ
เต็มช่องเต้เหรอ
เรามาเยี่ยมเยียนคนที่อยู่ตามชายแดนอย่างโยมเมื่อกี้นั้นก็สติไม่ดีก็ร้องกรีดกราดเดี๋ยวโยมนึกว่าเกิดอะไรขึ้นความจริงแกหนีสงครามแล้วแกตกใจเนาะ มันก็เลยได้ยินเรื่อยไปเดี๋ยวหลวงพ่อไปบ้านโยมก่อนไป ให้เขากลับบ้าน เร็วประมาณนี้แม่โยนเนี่ยอันนี้หัวตักก่อน เอาตายงก็มาแจ้ เออ
กราบลูกให้หรือให้เอา
นี่เต้บ้านทองดักทองจีเฮ้ย
กราบหลวงตาให้
คุยกันคุยกัน
กราบลูกกัน
เนี่ย
จ้าโอ้
เอามา เอามาประมาณใบ
ខ្លាំងយាយគឺទៅដេញ
มันเม่นพลังเตเวียมันลือ
លោកតា
มามา หาได้มาร้องหน่อยเมียนเกาะเมียนโอย
អូ ខ្ញុំ
แน่ บ้านโคนมัน
ខ្ញុំកូនបី
อ่า มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา
យាយថ្មីខំទៅយាយ
เอาก็
ចាចា
เอาอ่อนก็ใบทอง อ้อยตังมาเปื้อนปีเนี้ยเนอะ เอาตารับ
តាមក
ฮะ ฮะ
អូយចំណាប់ចំណាយក៏លោកតាក៏
อ๋อลูกตาเมียนเมียนปนอเอง
អូយ ចំណាប់ចំណាយ
อ่า อ่าลูกมาเติมเนอะจ้ะ
ចា
อ่า ฮะ อ๋อเดี๋ยว อ่า ก็มูไทยต้องผม มือมันเคย อ๋อ ลูกตายุ่งก็หมอย มือมันเคยแต่แม่นนะ
ចា
อ๋อโอ้ยเต็มเคยคอยจอนนอกแต่เฮ้ยคอยจอนคอยจอนเฮ้ย
អាយាយ ក្រាប លោកសិន យាយ តា សិន យាយក្រាប
แต่ลูกตายุ่งก็หมอยตาเกิดโอ้ย
ก็มันสรุปเด็กเนี่ย
มันเมียนดำหนึ่งมันสรุปแล้ว
ចា ឆាក់មើលឡើងទៅដល់លោកឪឆាក់ឡើងទៅនេះខ្ញុំនៅក៏ទៅនៅនៅតា គូ
ទឹកនេះទឹកនេះ តែបែបនេះ
ចា ខ្ញុំមើលចា
ในงี้ វាមិនងាយទេបើមើលមិនឃើញ
អានេះគេអស់សាច់នេះគេអស់សាច់អានេះគេមើលអូគីគិតនេះបានគេមើលឃើញទេបើលេខថាគេ ទៅគូក៏ទៅគេកាត់ចេះមកគេកាត់ចេះនេះដល់จะគិតឈ្មោះ
อ๋อ เนื้อประมาณนี้นี่
ខ្ញុំនៅពីនេះតាយាយ
อยู่สองคนกับตายายเหรอ
ចានៅ
ចៅ
ចៅ
តា អស់
เออ
មួយចៅ ជួនកាលក៏កូនក្នុងទៀតនោះក៏
ได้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 
ចា
ចៅទៅជួនកាលអស់គ្នាបាននៅគ្នាតាមអ្នក
บ้านบ้าน
មានតែកូនប្រុសខាងលិចមកនៅនៅ អ
เอาตรงนี้ เอาเข้ามาหาทำข้าวต้ม
ចា
เอาข้าวสารมา ให้ทำข้าวต้มเดี๋ยวเอาถุงเล็กมาอีก
អើចាដាក់លុកអើចា
เออ
តាទៅដាក់ទៅអូ
วาง
ចា
วางวางบนนี้วางบนนี้
លោកឪ នឹងអុយ គឺថាលោកឪនឹងអុយយាយ
อ่า
แต่มาแล้วเอาลูกเอาเต้
อืม
ก็เอาลูกก็จ้าเอ้ย
อ๋ออายุเวงแพงเจริญเนอะลูกตายวงกองมาแจเนอะ
จ้า
บ้านบนเป็นกุศลเนอะ อ่าเจ้าเจ้าไว้เนอะ
จ้า
ไปท้องกันละ
ตายาย
บายบาย
กราบหลวงตาก่อนยาย
ยายชื่ออะไร
กราบหลวงตาก่อน
ได้บ้านงามแท้ว่ะ
บ้านนะ
หลวงทำให้เหรอ
บ้านนะ บ้านนะลุงจุ้ยนะลูกตา
จ้า
อ๋อลูกตาโยงกอมาแจ
บ้านลุงกับบ้านนูละอ
ตอนนี้โยนเต้
ลองตาเอาเก้าอี้เอาข้าวสารมาแจกยื่นขึ้นตรงนี้มารับหน่อย
ยายยืน ยืนยายใส่ตาไปใส่
อยู
วางนี่
่
บ่อยู่
จ้า
อ่า
อายายไปยืนตรงนั้นใกล้ข้าวสาร
อาทานยื่นตรงนี้ให้หลวงตาถามหน่อย
ไม่ต้องใส่รองเท้า
ยายชื่ออะไร
ซื้อนาง ซ่อมสีแก้ว
หนูอย่าไปเท
ว้าจะซื้องามแท้ว่ะ
ยืนยืนเออยืนสวยๆเออ
อืมคือได้อ่ะซื้องามแท้ว่ะ หลวงตาแจกตังนิดนึงเอา
ขอบคุณค่ะ
แบมือแบมือ
ขอบคุณกราบกราบหลวงตาหรือยัง
สองมือ
สองมือเออ เต็มเสาปิ้ง
เป็นจังโอย
เนี่ย เต็มเสา
อาถอย
นี่อะไรเนี่ยดู
หนึ่ง
เท่าไร
พันหนึ่ง
โอ้ทำไมเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
ก็ เอาจะเอามาซื้อข้าวสารกิน
นี่ไงข้าวสารเนี่ย
มันกินหมดเลย
ตอนตอนหมดงั้นเก็บไว้เนอะ
เออมัน
จ้า
กราบหลวงตาหรือยัง
เก็บไว้ตอนกินหมดเนอะ
ฮะกราบหลวงตาหรือยัง
เอากาบตรงนี้เอากาบตรงนี้
จ้าเออ
ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี่คือสภาวะชีวิตของคน ที่อยู่ในบ้านที่ทุรกันดารที่รัฐบาลหรือว่าผู้ มีอันจะกินทั้งหลายเข้ามาไม่ถึง
เอาอย่างนี้ ที่ใส่แดงมาสิ
นี่เออที่ชายแดนโยมบอกนี่คือที่ชายแดน นี่ที่ชายแดน
ใส่แดง
ยายดีใจได้ตังค์เมื่อวานไปสวดมนต์ที่ นครพนม ได้ปัจจัยมาสองหมื่นก็เลยแต่ปัจจัยนี้ก็จะทำทานให้หมดทุกคน
จ้า จ้า
หมดสองหมื่นก็จบแค่นั้นนี่แจกหมดมาแล้วอ่ะ สิบกว่าบ้านแล้ว
จ้า
อืมโชคดีเด้อ
จ้า
มีอายุมั่นขวัญยืนป่ะ
จ้า ตาเขามา คุยเวียนดูตา
มันคุยได้ชัว
อ๋อตัว
บาท
เนื้อจะเนื้อประมาณ
น่าพี่โกนแต่
แล้วปีเล็กคนคนเรียนมหกคนเรียนมหก
บ้านมันไหน
แล้วที่ให้ที่มาลุยกอย
อายุลาเฮ้ยอายุเท่าไหร่
ไม่ไล่อะไร
ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดแล้วก็ชื่ออะไร
ชื่อประนมตนนา
ชื่อประนอม
จ้า
แล้วนี่รัฐบาลปลูกบ้านให้เหรอ
จ้า
อืม
เขาประกาศตอนที่
เหรอ ดูอย่างเนอะจะ
มีเมียไอ้หอยต้องด้านหน่อย
สบายแล้ว ต้องนานหน่อย
จ้า
อ่าเนื้อประมาณเนี้ยปี
โนปีนี้
โอเค เอาข้าวสารมา ห้ากระสอบ เล็กๆ
เนี่ย เมื่อ เมื่อวานก่อนยังก่อนยี่สิบสอง ที่ชอบที่ใจโยที่เป็นเออโยไอ เอซีเอฟ
คนมันมามาขโมยเหรอ
จ้าคนขโมยว่าใจหมอน
อ๋อ
ก็เพิ่งจะไปงานศพย่า
เหรอ
ก็ไปพิการไป
อ่ะวางตัวนี้วางตัวนี้
ไอ้ นั่นหมดเลย
อ่า ลูกศิษย์หลวงพ่อมีคนใจบุญเขาถวายข้าวสารหลวงพ่อมาหลวงพ่อก็เลยคิดถึงโยมก็เลยเอาข้าวสารมาให้นะ แล้วก็อ่า
หลวงพ่ออยู่วัดไหน
เออหลวงพ่ออยู่วัดป่าธรรมชาติอ้าวให้ตังหนึ่งพันบาท
มาใจดีแท้ โอ้ยจ้าขอบคุณค่ะ
อืม
ส่งได้เรา
มันแม่นเต็มโอ้ยแต่ชองตะบัดเฮย
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เอาก่อน
แต่ได้มันเตราได้หรือเอาเหม็น เตราหรือมันเตรา
ไม่จะได้ เล่าเลย
เตราแต่
จ้า
ถือทับบอนนะจอนเนาะ
เจ้าอ่อนเถอะจ้า
เออ อ่าสวัสดีญาติโยมอันนี้ชื่อโยมประนอมแล้วนะเป็นคนทุกข์ยากลำบากแล้วก็รัฐบาลมาสร้างบ้านให้
จ้าสวัสดีจ้าจ้า ป้ามานี่เลย
แล้วก็เป็นคนพิการแล้วก็ อยู่กับลูกแล้วก็เวลานี้ก็ต้องช่วยเหลือชีวิตตัวเองไม่รู้ทิศทางที่จะไปยังไง
เดี๋ยวไปง่ายมาง่ายแต่
วันข้างหน้ายังไม่รู้ตื่นมามีชีวิตอยู่ก็เอาแล้ว
จ้า
บ้านโบแกโบหิงเนอลูกตาตาเนอจ้ะ
เด็กเวียลาของสองใจก็ยิ่งเลยลูกตา
เออบาทบาทอายุเวงให้เจริญเนอจ้ะลูกตาเต้าเอ้ยบาท
จ้าจ้าจ้าคุณพ่อจ้า
ขอบคุณเนี่ยงตุ้ยเนี่ยมัว แล้วอ่ะ อ๋อลูก ลูกอ่อนจะใจดี
จ้า
พี่มกแน่
ก็หน้าตาเรือ
อะไรเขาก็คนนี้เอง โอ้เดิมบ้านเดิมหมู่บ้าน
นั่นเต้าตราเอง
ก็เป็นนอกเป็นลูกตาจ้ะ
เอาใจตกของมุอ่าปรากฏว่า
จ้า
เจ้าของบ้านออกมาไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะมาทางนี้ เออ อ๋อมาคุยเต้มาคุยเต้มาคุย โอ้จะได้ขนมเมียนมอนคุยของ
จ้าน้องใหม่
อืม
เดี๋ยวขังยายจบกับน้องยายเด้อบ้าน
อะไรยะ เออเออยะเนื้อแตง
จ้าก็
เจ้า
เจ้าก็ เจ้าก็
อ่า เจ้าพนาเจ้าสวัสดี
เดี๋ยวเจ้าขังเตียงข้างนอกบ้านโอ้ย
มามายายมานั่งที่เตียง
ว่าแต่ดาละ
ยายได้ได้ละ
นอนนอนนอน
នៅប្រទេសឥណ្ឌា
ลูกที่เขาขา
នៅលោកតានៅប្រទេស
ลูกตาได้มาสร้างโรงพยาบาลให้เองโนโตสักไงเหนื่อยใหญ่
ចាសថ្ងៃនោះទៅនៅនៅហើយទៅមកទៅមក នៅវត្តសុខយាប្រទេសឥណ្ឌាណា
เสียงเว้ย
ទៅទេ ខាង
จ้ะ
เนียงเลิกอันนี้ออยละคุย เลิกแล้ว
เฮ้ ยายตุ้ย เธอโอ้ยเธอบ้านเต้แต่ใส่เป็นเส้นยืด
វាគាត់มอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นลึกบานจ้ะ
แตรแตรแตร เออตรอยตรอยตรอยอ่ะฮะหยุดมาเบียดนี่แต่เบียดเบียด
กับเส้นมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย อายายเจ้าไปที่เตร
ยาย
คุยนะ
ที่นาเกิด
คือแต่มึงตรวจตา
มองเอ้ยยังวางโต๊ะก่อน
ลูกเฮ้ยยังมาให้จ่อยมาบางแต่กระดอกกระโจนลูกพี่เตร
นั่นสันยาย
แล้วกรอกซัน
สันยายกรอสันวางโต๊ะทำไม
จ้าตื่นข้อใหญ่
ต้องจะให้มันเฮ้ย
สันยาย
อ่ะตรงนี้ป่ะ
เออ
นี่แย่บอกลูกตา
บ้านอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไป
อ้าวคืออยากมึง
เออละแค่น้องก็ถ่ายรูปบ้านและถ่ายรูปโมบิล
ใช่บ่ที่ไหน
เอามาทำอันนี้อีก
โอ้ลูก
อ่า ยายชื่ออะไร
แปดสิบสาม
โอ้มันลือ
แปดสิบสาม
<laughs> ยายเชียร์อะไร
เลขออกแปดสามเหรอ
อายุแปดสิบสาม
อายุแปดสิบสามอยู่กี่คน
สองคนหลาน
อยู่สองคน ใครหุงข้าวให้กิน
หลาน
แล้วฟันยังไม่ขึ้นเหรอ เออฟันยังไม่ขึ้นเลย หลวงตามีโยมเข้าใจบุญเอาข้าวสารมาให้หลวงตา หลวงตาก็เลยมาทำบุญให้ยายนะ ทำข้าวต้มอร่อยมากเป็นข้าวหอมมะลิ อ่า หลวงตาทำบุญให้ยายนิดนึง นะ อ้าวแบมือ
ยายเมียนได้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 
ให้ยายโชคดีนะ อายุมั่นขวัญยืน บาทอายุโอ้ยหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยป
รู้ เอา โอ้ยลูกเอานะลูกอายุมารวย โอ้ยลูกเอาอายุมารวย
ี ไม่อ้อยใจหรอแม่เอ้ยอ้อยมามารวยปีรวยก็ทาตัว เนี่ยยายอายุลาเอ้ย บาท แปะโอนอ๋อบองโอน
บ้างโอ้ บ้าง เนี่ยยายเนี่ยบ้างได้จีแข่งแดง
บองแข็งแรงเจียง
ถ้าต้องโอนนะ
อ๋อจอยอายุ
มาก็
ยายเธอโอ้ยจ้าเหรอ
เรียนมากมันโตเรา
ฮะ
นี่ก็โจมขอขอ
เธอเธอโอ้ยนี่
กัดอุดเรื่องเลยหมดเรา
อ๋อ เจ้าไม่มองคุยเนาตัวเองแตร
และสลามบ้านที่เรา
เอาเอาข้าวสารหมดแล้วเหรอเนี่ยเอามา
ใจ ไม่ใช่แล้วนะ
อุ้ย
ย่าวัดไปแล้วเรา
วัดไปดามเจ้าเตี้ย หน่อยนา
เตี้ย เตี้ยเราก็น้องโซ่วัดไอ้เราก็เมียน
ยกกอง
ไอ้น้องก็เมียนเราเตี้ยดี
มาเฮ้ย
ก็มาได้
เตี้ยเรา
ลูกตาอ้อยสตังแตกเนอะ
โอ้เราเอา
อายุเวงแห่งเจริญเนอะรัวสีเมียนเกิดกนัดเมียนผาอยู่สุขภาพแข็งแรงเนอะ
ไอ้เรา
เดี๋ยวข้าวสาร แจกหมดแล้ว
เคยเคยเคยกินเราเอาเนี่ย
มาโยตัวเจ้าไป